คันนี้ก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ เขาจะเน้นเป็นสีดำสลับกับสีแดง ชุดแต่งมาเดิมๆเลยนะคะ ซิตี้คาร์เข้าใหม่ต้องคันนี้เลยค่ะ รถสวยปีใหม่ใช้งานน้อยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับ Toyota Vios เครื่อง 1.5 ตัว S โฉมปี 2018 ค่ะ มาในราคาสุดพิเศษ 349,000 บาท มาพร้อมกับไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าขาได้เข้ามาสีบรอนซ์เงินกระจังหน้าสีดำ piano black นะคะ เป็นตัวไฟใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ มีตัวไฟ running มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาพร้อมกับแม็กขอบ 16 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะลูกค้าขาตัวเปิดมี keyless มาให้ด้วยนะคะ 4 ประตู เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่เลยในส่วนของไฟนะคะ ใสๆปิ๊งๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง แล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยค่ะลูกค้า จุของแบบจุใจแน่นอนและที่สำคัญไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่า Vios คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะภายในเขาดีไซน์มาเป็นตัว S คันนี้ก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ เขาจะเน้นเป็นสีดำสลับกับสีแดง ชุดแต่งมาเดิมๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่าค่ะ จอเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ โหมด L Auto นะคะ แล้วก็นี่มีจุดเสียบ power outlet มาให้เรียบร้อยนะคะ จะอยู่ด้านหน้านี่เลยนะคะ พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำ piano black ด้วย ตัวเบาะบ้างดีกว่าเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงคาดด้ายแดงด้วยลูกค้าทรงสปอร์ตสวยสุดๆ เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ Vios คันนี้ปะมาค่ะลูกค้าขาด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยซิตี้คาร์น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันคาดด้ายแดงมานะ feel สปอร์ตสปอร์ตเลยลูกค้า มีช่องใส่แก้วน้ำมาด้วยนะ ตรงกลางมีที่พักแขนเรียบร้อยเลยค่ะลูกค้า เพดานด้านบนไม่ช้ำไม่โทรม Vios โฉมปี 2018 ไมล์ 70,000 โลได้เป็นตัว S นะคะ ราคาสุดพิเศษ 349,000 บาท รถสวยใช้งานน้อยพร้อมมาก ๆ ยอดกู้ได้ค่อนข้างสูงที่สำคัญมี rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ใครที่สนใจ Vios คันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย